พบกับผม Toze Channel ต่อช่วงที่ สาม ครับ ของ Thailand Back เที่ยวสุดขีด ตอนนี้ผมอยู่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ ฝั่งโฮมโปร ถ้าสะพานบิดมาทางนี้แล้วก็หลุดไปฝั่งนั้นก็จะเป็น ห้างโปรเมนาด นะครับ โอเค อ่ะ ลุยกันเลยดีกว่า ฟ้าสวยนะ เพื่อนๆสังเกตดู ฟ้าสวย ฟ้าสวย นะครับ ก็ เริ่มจากตึกนี้เลยดีกว่าครับ เป็น Amazon ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็น Chocolatier เราพยายามจะไม่ขยายนะ จะได้เห็นทรงตึกแบบเต็มๆนะครับ เพราะถ้าขยายคือจะขยายเป็นบางส่วน เป็นบางจุด เออ โอเค อันนี้ก็ เป็นกันฝนมากกว่าผมว่า น่าจะไม่มีอะไร ใช่ ก็อาจจะมีคนเดินผ่านก็ต้องค่อยๆดูดีๆครับ สังเกตดีๆ เพราะว่าถ่ายรูปไปก็ติดคนก็แน่นอนอยู่แล้ว <laughs> มันก็เป็นไปได้สูง Chocolatier ใช่ นี่โหสวยนะ Main Street อะไรเงี้ย Vintage Fashion House อือฮะ ใช่ สวยนะครับอันนี้ ตึกนี้ระเบียงสวยมาก พัทยาเคอร์เทนเซ็นเตอร์ สวยเหมือนกันนะครับอันนี้ ถ้าถ่ายรูปบางทีก็แบบอาจจะคิดว่าถ่ายครบแต่อาจจะได้ไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย ผมเลยทำเป็นคลิปวิดีโอไปเลยดีกว่า นะครับ สวยกว่า ใช่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นไดโนเสาร์ ถือว่าพี่ว่าพี่ถือว่าพิเศษเฉพาะช่วงนี้เลยนะ ไดโนเสาร์ นี่ <laughs> เหมือนไดโนเสาร์กำลังจะกินเสาไฟฟ้ายังไงไม่รู้นะเพราะเสาไฟฟ้าอยู่ด้านข้างดูขวามือเพื่อนๆเนี่ยผมสังเกตอยู่เนี่ยมันจะกิน <laughs> เนี่ยโอ้โหนะครับโอเคเนี่ยโอ้โหจุ่มเป๊ะเลยนะเนี่ยโอ้โหกินกินเมฆยังไงไม่รู้นะ <laughs> โอเคครับจุ่มมาพอดีโอเคครับอ่ะต่อไปครับอันนี้เป็นโอบองแปงนะครับอ่า Main Street เลอคลามวนแล้วก็โอบองแปงนะครับมีร้านโอบองแปงด้วยอ่ะมาครับต่อครับเนี่ยครับเป็นตึกเขียวๆจะเป็นอะไรนะเอ่อ A Leisure Shopping Street นี่ for distinguished lifestyle นะครับนี่ครับตึกเขียวๆเนี่ยครับอ่าแล้วก็ตึกฟ้าๆนี่ก็สวยนะใช่ข้างบนนี้ครับ Promenade ใช่เป็นหน้าตึกนะครับอันนี้สวยทุกจุดจริงๆครับบอกเลยรถเยอะครับต้องค่อยๆตัดสินใจดีๆค่อยๆข้ามใช่แล้วมาตรงนี้ครับคุณจะเห็นไดโนเสาร์โอ้โหเพียบเลยนะครับอันนี้ก็ไดโนเสาร์นะใช่และมีทางเข้าด้วยนะครับอันนี้ทางเข้าทางออกอยู่ตรงนี้ใช่นี่โอ้ชัดเจนมากเลยนี่ครับสวยๆโหมุมดีมากเลยนะครับไดโนเสาร์ Jurassic Mania ไดโนเสาร์บุกแล้ววันนี้นี่ด้านนี้ก็สวยเขาเรียกว่าคุ้มแน่ถ้ามา Promenade อ่าโอเคครับอันนี้ไฟไทเกอร์อันนี้หน้าหน้าหน้าที่ผมอ่าได้ไปมาแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ต่อไปครับเป็นสวัสดีครับต่อไปเป็น The Butchery <laughs> นะครับผมคือเป็นตึกเขียวๆอ่ะสไตล์แบบอ่าค่อนข้างจะอเมริยุโรปหรือไม่ก็อเมริกานะครับจะผสมผสานกันเนี่ย Market Street นิว
ถ่ายไว้ครับ
แบบ
อ๋อฮะมีลิขสิทธิ์นะครับ
อ่ะ
อันนี้ถ่ายถ่ายเป็นงานหรือเป็นอะไร
ไม่ไม่มีอะไรเลยครับ
อันนี้มันเป็นลิขสิทธิ์ห้ามลิขสิทธิ์นะครับ
ไม่ได้ถ่ายรูปหรอ
ห้ามถ่ายวิดีโอถ่ายรูปอะไรก็แล้วแต่ที่มันการเผยแพร่หรือว่า ไว้แต่ก็แต่ลิขสิทธิ์ของห้าง เขาเรียกว่าลิขสิทธิ์ของห้างของห้างครับ เขาจะห้ามไม่ให้
หรือว่าพอเป็นผู้หญิงให้ถ่ายหรือว่าไง
ไม่ถ้าถ้าถ้าเผื่อถ่ายเล่นถ่ายลงเฟซบุ๊กถ่ายรูปโพสต์ตามก็ได้ครับแต่ว่าเปิดเป็นตัวเออก็ได้ครับ
อ๋อถ้าเป็นถ้าเป็นผู้หญิงก็ให้ถ่ายว่างั้น
ไม่ไม่ให้ถ่ายครับไม่ให้ถ่าย
ไอ้ผู้หญิงพอผู้ชายมันจะไม่ให้ถ่ายพอผู้หญิงให้ถ่าย
คือไม่ใครก็ไม่ให้ถ่ายเลย
อ๋อครับผมโอเค ได้โอเคต่อนะครับอันนี้ ใช่เป็น Starbucks นะครับอันนี้ ใช่ <coughs> ฝั่งนี้ครับสวยๆ <coughs> แอนออกไม่เกี่ยว <laughs> โอเค ได้เดี๋ยวเราปิดที่ตึกเขียวนะครับตึกสุดท้าย โอเค ได้ครับโอเคประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ